มีวอศูนย์ไฟด้านทิศใต้หอดูดาวจัดกำลังออกว4ได้เป็น
73นำกำลังออกว.4ที่ทิศใต้หอดูดาวเวลานี้ค่ะ
ออกว8
สถานีควบคุมไฟป่าภูพิงค์นะครับสังกัด ส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่า สำนักบริหารพื้นที่รักที่ 16 จังหวัดเชียงใหม่ ภารกิจหลักก็คือการป้องกันและควบคุมไฟป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยนะซึ่งพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยมีทั้งหมดอยู่ประมาณ 160,800 กว่าไร่ นะครับหรือประมาณ 257 ตารางกิโลเมตรสำหรับภารกิจหลักนะครับก็คือการปฏิบัติงานตามยุทธศาสตร์และมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชซึ่งก็ได้แก่มาตรการการประชาสัมพันธ์ การมีส่วนร่วมการจัดการเชื้อเพลิง แล้วรวมถึงการปฏิบัติงานดับไฟป่า หลักๆเราก็จะเน้นเรื่องการที่ให้ป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่าเป็นอันดับแรกโดยเราจะเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนและทุกภาคส่วนในพื้นที่ก็จะมีชุดประชาสัมพันธ์ประจำสถานีออกไปให้ความรู้เรื่องไฟป่าไปให้การศึกษาไปร่วมภารกิจต่างๆที่เกี่ยวกับชุมชนในพื้นที่ตลอดมานะครับเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับชุมชนและประชาชนให้ช่วยกันป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่า
ปกติเราจะมีลาดตระเวนนะครับ มีลาดตระเวนทั้งทางรถยนต์ ทางมอเตอร์ไซค์แล้วก็ลาดตระเวนเดินเท้า ชุดลาดตระเวนก็จะประกอบด้วยพนักงานดับไฟป่า แล้วก็เจ้าที่อุทยานร่วมบูรณาการเป็นหน่วยงานร่วมบูรณาการนะครับถ้าเกิดมีไฟป่าชุดลาดตระเวนถ้าเป็นรถยนต์ก็จะบรรทุกพนักงานดับไฟไปพร้อมกัน ก็ลงดับไฟได้เลยนะครับ แต่ถ้าสำหรับลาดตระเวนทางจักรยานยนต์ ก็จะรายงานมาที่สถานีว่ามีไฟขึ้นจุดนั้นจุดนี้ ทางหน่วยก็จะจัดกำลังเข้าไปดับ ถ้าดับไม่ไหวก็จะขอกำลังเสริมจากหน่วยงานข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นอุทยานหน่วยงานต่างๆ ที่อยู่ในสังกัดกรมอุทยานก่อน นอกจากเจ้าที่หน่วยงานจากกรมอุทยานแล้วก็จะมีหน่วยงานข้างเคียง จะเป็นหน่วยทหารหน่วยตำรวจก็จะมีฝ่ายปกครอง ผู้ใหญ่บ้านกำนันทำงานร่วมกันอยู่ครับ
เนื่องจากว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยไฟป่าเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะรุนแรงเนื่องจากว่าสภาพอากาศมีความแห้งแล้งยาวนานนะประกอบกับเชื้อเพลิงในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยเนี่ย ไม่ได้รับการบริหารจัดการมาเป็นเวลาหลายปีความแห้งแล้งยาวนานเนี่ยจะทำให้พื้นที่ป่าหลายๆแห่งโดยเฉพาะป่าดิบแล้งมีความแห้งแล้งเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เชื้อเพลิงก็สะสมมากขึ้นเวลาเกิดไฟป่าก็มีความรุนแรงทำให้ยากในการเข้าควบคุมและก็การดับไฟป่า
ชุดนี้ก็จะมีกลุ่มควันขึ้นอยู่ แล้วก็ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้แหมที่มันติดไม้แห้งทั้งต้นนะครับเนี่ยไหม้จากลำต้นขึ้นไป สู่ปลายแน่นอน ตอนที่ผมดูมานี่ก็ 4-5 ต้นแล้วเนาะ 2-3 ปีก่อนมันเกิดภาวะแล้งพอเกิดภาวะแล้งแล้วก็ต้นไม้ยืนต้นตายเยอะพอเกิดไฟป่าไอ้ต้นไม้ที่มันยืนต้นตายก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีติดพอติดมันก็ล้มลงไปติดต่อเนื่องต่อเนื่องก็ทำให้เกิดไฟต่อเนื่องขึ้นไปเรื่อยๆเกิดเป็นไฟใหญ่ขึ้นมานะครับบางพื้นที่ก็เป็น 30-40 ปีไม่เคยไหม้ก็มาไหม้ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ สาเหตุการเกิดไฟป่าส่วนใหญ่เกิดจากคนทั้งนั้นครับเกิดจากรู้เท่าไม่ถึงการนะครับเผาไร่รู้สึกว่าจะมีน้อยแล้วครับส่วนมากจะเป็นพวกเผาเพื่อหาประโยชน์หาของป่าล่าสัตว์มากกว่าครับในเขตพื้นที่อุทยานดอยเทพ การมาอยู่เตี้ยนะครับพยายามกันอยู่ ถอยเลยถอยเลยไฟข้ามแล้ว อยากจะบอกพี่น้องประชาชนที่อยู่ในโดยรอบของดอยสุเทพเองหรือว่าเป็นพื้นที่อื่นๆที่มีความสำคัญเกี่ยวกับทรัพยากรป่าไม้นะครับขอความร่วมมือถ้าหยุดเผาได้ก็ขอให้หยุดเพราะว่าผลกระทบที่ตามมามันมากครับมันมาก
การเตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าในปี 2564 นะครับจะเน้นย้ำในเรื่องของ การปฏิบัติการตามมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาของกรมอุทยานรวมถึงการเตรียมกำลังพลซึ่งเป็นหลักสำคัญในการแก้ไขปัญหาไฟป่าเราจะมีการตรวจสุขภาพของพนักงานทุกคนเพื่อไม่ให้เกิดในเรื่องของการเจ็บป่วยระหว่างปฏิบัติงานเหนือสิ่งอื่นใดก็คือไม่ให้เกิดอุบัติเหตุในการปฏิบัติงานเพื่อไม่ให้มีความสูญเสียเกิดขึ้นสำหรับเป้าหมายในปี 2564 นี้เราตั้งเป้าหมายตามนโยบายของ จังหวัดเชียงใหม่ที่จะต้องลดจำนวนฮอตสปอตให้ได้ไม่น้อยกว่า 25% เพราะงั้นจากจำนวนปีที่แล้ว 340 จุดเนี่ยปี 2564 เราต้องให้ลดจำนวนฮอตสปอตได้ไม่เกิน 255 จุด ก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยหรือรอบพื้นที่ หากท่านพบเห็นไฟป่าสามารถแจ้งได้ที่สายด่วนกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช 1362 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆหรือจะแจ้งไปที่สำนักบริหารพื้นที่รักที่ 16 เชียงใหม่หรือแจ้งมาที่สถานีควบคุมไฟป่าภูพิงค์ได้โดยตรงครับ